มื้อนี้แอบมาหาคนอยู่ไทยเนาะ เพราะว่าทนความคิดถึงไม่ไหวแล้ว สบายดีและสวัสดีเด้อ มื้อนี้น้องโตเกียวข้ามมาที่นครพนมพี่น้อง มื้อนี้สิมาหาคนไทยเนาะพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าน้องโตเกียวมาหาผู้ใดเนาะ ระหว่างที่รอเนาะพี่น้อง น้องโตเกียวก็สิมาฝากของอยู่ไทยเนาะพี่น้อง นี่มาฝากน้ำหอมให้ เอฟ ซี ก่อน บ่น่าเชื่อว่าอยู่บิ๊กซีสิมีอั่นตู้ไปรษณีย์อยู่บ่อนนี้เนาะพี่น้อง สามารถฝากของได้ กำลังแพ็คของ อยู่บิ๊กซีเลยสะดวกสบายขนาดเลยพี่น้อง มีรถตู้ไปรษณีย์มาคอยบริการเนาะ ฝนก็ตกพี่น้อง มื้อนี้คนไทยน้อยมารับพี่น้อง นี่ คิดถึงจนทนไม่ไหวแล้วเนาะ มื้อนี้หาสิมา อั่น พัดน้องมิวแทนน้องน้อยกับแม่หวาเนาะ เพราะว่าเพิ่นคิดฮอดพี่น้องเพิ่นถ่าเบิ่งคลิปอยู่
มันอยากไปเล่นของเล่นนะ
นี่ตรงนี้
เออ
หยอดแบบไหนล่ะ
ข้างลุ่มบ่พอได้ฟังนี่
หาบอลหยอดกับพ่เห็น
อ่ะบื้นบื้นบื้น โอ้ บื้นบื้นเลยผู้
เหยียบอันนี้
เออชอบตัวนี้เหรอครับ เออชอบโอ้ชอบตัวนี้
กาดตกนะเจ้าพวกนี้เอาอันนี้เขี่ยลงมาเลยนี่
บ่ เออเอาเลยไหมจักบาท สองเหรียญได้
เอาสามสิบบาทได้
เอา ป้ามันก็แพงพอละอืมอันน้องมิวนั่งอะ
ยับก็บ่
โอ้หูจักจับเนาะ
เออ
หักบ่ถึงโอ
ว้าถึงสวยน้องคน
้
น้องมิวได้กระเป๋าแล้ว
โอ้โห
เอากระเป๋าไปใส่นมเลย
เอาลองนั่งดูค่ะ
นั่งยังไงล่ะ เอาปล่อยก่อนปล่อยก่อน
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย พี่ พี่ครับ ว้าวดึงเสื้อน้องลงเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหทำไมมันเท่อย่างนี้วะ
เอามาข้างๆ
เออ ว้าว ว้าวทำไมมันเท่อย่างเนี้ย
แม่บ๊ายบายเลยแม่
ว้า ไป ไปตรงไปเลยแก
ไปดู อุ้ยล็อกล็อก
มีทิก
น้องมิวมักตุ๊กตาพี่น้องเออโตเกียวแหละบ่ได้ถือตุ๊กตามานำเนาะ มึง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  อู้มักคนมักราคาเท่าไหร่เนี่ย อยู่ใส่ราคาเอออยู่นี่ร้อยเก้าสิบเก้าไปเลย ฟ้าวนะเบิ่ง
โอ้ ชอบเอ้ย
อ่ะตัวนี้ล่ะตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกตัวอะไรเนี่ย
โอ้สามร้อยกว่าบาทแพงเนี่ยนะ
ว้าสามร้อย มึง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  มึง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 
โอ้มักเลยนะ
มึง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  ชอบตัวนี้เหรอ
โอ
ตัวนี้มันใหญ่เนาะ
้
ไม่อยากได้ตุ๊กแกเหรอครับ
เฮ้ย
หืม
เฮ้ย ไอ้ ดูอันอื่นก่อนลูกดูก่อน อันนี้ไม่เอานะอันนี้กัดเดี๋ยว
ดู
เดี๋ยวอันนั่นลูกขนมันหลุดอันนี้นะ
เอาตัวไหนตุ๊กแกเหรอ หืม
เออจับบ่ปะเลยแบบนี้เอาไว้เอาไว้เอาไว้นี่
อ่าแม่บอกไม่เอาตัวนี้น่ะ แม่
หนูกัดแล้วขนจะหลุดลูกเฮ้บาทนี่บ่ปะแล้วบาท
นั่นบอกปล่อยเลยคนหนักตัวนี้เอง
อืม
เอาตัวนี้เหรอครับเอาไหม เอาไหม ก็เอาอัน ก็อันนี้สองเก้าเก้าเด้อ อันนี้ร้อยเก้าเก้า
นี่
งงงงงง
นี่
เอามาเอามาเอาตัวนี้มาเอาตัวนี้มา เอาเอานางจะเอาตัวนี้มานี่
เอาเอาเอา
งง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 ง
ทำไม
งงงโอ้
หน้าเป็นแบบ
ยไหน
หน้าเป็นแบบนั้น
ดีใจเพราะเป็นเป็นแบบนี้น้องคนดีใจเนาะ งงงงงอ่ะตัวนี้นี่น้องมิว งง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 ง งงงงง ระวังตกนะ
เอาขาน้องลงมาดีๆนะ
ฮะ
เอาขาน้องลงมาดีๆเล็บไปดิน มิวสิกป้าคนตัวชันๆนี่นะ
ดูนางวันนี้ อืม มั่ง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  มั่งมั่งมั่ง
โอ้ มักตัวนั้น
อืมหมักตัวนี้ มันขนน้องน้องมิวมันขน
มันขนไม่ได้ลูกนั่นน่ะไม่ได้
เอาตัวไหนล่ะ มันไม่เป็นขนน่ะ
ไม่เอา
งงงงงง งเอาตุ๊กแกเนาะขอนาง
เออไม่เอาอันนี้นะลูก
เอาตุ๊กแกเหรอน้องมิว
หนูกัดแล้วขนหลุดลูกอันนี้นะ
เลย เอาไปคืนเขาอันนี้นะ
เออ
โอ้ยสิงโตเหรอเนี่ยอะไรเนี่ย งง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 
เออ หัว
ถูกใจขนาดเลยพี่น้อง งงงงง ว้าว
เหิน
ว้าว ว้าว ว้าว
<laughs>
มาจุ๊บโซนะหนูจุ๊บโซนะหนูสิเอาลุกขึ้นมาก่อน มาจุ๊บโซนะหนูสิ มีมาลุกขึ้นมาก่อน มาจุ๊บโซนะหนูก่อนเด้อฮะเออเออนี่นี่อุ้ยอุ้ยน้องแมวน้องแมวนี่ อืมอืมอืม จุ๊บแทนนะหน่งแล้ว นะหน่งนะหน่งดูนี่
ป๊า อันนี้บ่คืออันนั้นแท้
นะหน่ง น้อยบอกอ๋อร้อยเจ็ดสิบเก้าพวกพี่น้องนี่น้อยหนึ่ง
อ๋อ
ว้านี่น้อยหนึ่งเนาะ ตัวนี้งามเฮามีได้ตัวนี้สีเขียวตัวใหญ่
บ่
นะหน่งดูนี่นะหน่ง
ไม่ได้หรอก น้องมิวไม่ได้หรอก
นะหน่ง อืมอืมอืมน้องมิวไม่ร้องไห้เลย
อาน้องเอ้ยอาน้องเอ้ย
งัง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  งัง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  งัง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  งังงังงัง
<laughs>
งังงังงัง อืมมีแต่เสียวเขาปาก
จับได้นะ อย่ากินนะ
งัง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  งัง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  โตก่อนค่อยเล่นน้องมิวขนมันจะเข้าปากนี่นี่นี่
อืมไม่ได้อันนี้นะ
ปาปาไปขึ้นรถ อืมอืม เอาขาลงมา เอือเอือไป
ดึงเสื้อ <laughs> เห็นปุงมาแล้วนะ เห็นปุงน้อยๆมาแล้วนะ
ตุ๊กแก ตุ๊กแกจับตรงนี้จับตรงนี้น้องมิวนี่จับตรงนี้ ตุ๊กแก หุ่นหุ่น มันจะปีกออก พี่น้องเบิ่งเนี่ยนี่ จับไม่ปะเลยนี่ ไม่ปล่อยเลย ปะปะไปจ่ายตังค์ไปจ่ายตังค์โอ้ย
โอ้ยเห็นดิ
จะน่ารักเลย
เอาไปนั่นนะจึงมีอันว่าง
น่าเกี่ยวหัวหยองหยองเลยพี่น้อง อันนี้นะแค่เลี้ยงหลานถ้าเลี้ยงลูกจะแค่ไหนเนี่ยอีหลีพี่น้องเลย อ่ะน้องมิว เหงื่อแตกเลย
วัยกำลังซน
แม่เหงื่อแบบสะเลย มามาเอาขาออกมา
เอาปุงเอาปุงปิดปุงหน่อยนะเกียวปิดปุงให้ผมหน่อย
อ่ะอ่ะอ่ะนี่อยู่นี่อยู่นี่ มาน้องมิวอ่ะปิดพุงก่อนปิดพุงก่อนมึงพี่น้อง มักแพง
อืมขอบคุณครับนะเกียวหรือยังลูก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มักแพงพี่น้องเลย
อ่าจะกัดแล้วนะ
ซักก่อนค่อยกัดปั๊บปั๊บ ไปกินข้าวปั๊บ
ผมชอบครับ
วันนี้สิพากันมากิน เค เอฟ ซี พี่น้องพาน้องมิวมากิน เค เอฟ ซี กินได้หรือเปล่าหืม
เอาใบนะเอามันค่ะเอาเถอะ
ไปอ่ะ
อยู่ใช่
อ้าวน้องฮาวบอก เฮ้ยพี่น้องคนไปแจกมา ช่วงนี้มีโปรโมชั่นน้องก็เลยสิมากินนั่นเอาเจ็ดหนึ่งเอานางวะ หนึ่งฟรีหนึ่ง ร้อยแปดสิบเจ็ดบาท
นะทางเธอไม่ใช่ข้างบน
อ้าวไม่ใช่
ร้อยสามสิบหกนะ
ตัวนี้เหรออ๋อตัวนี้
เออ
นี่พี่น้องตัวนี้เขาสิเอาอันตัวนี้เนาะ หนึ่งฟรีหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทบอนะ
เออ
สองเซตพาน้องมิวเราไปกินเฟรนช์ฟราย เอาไปละข้าวก่อนพี่น้อง
เอาเอาออกก่อน
เออนั่น
เอาใส่ถุงไว้
อืม
ไป
พี่น้อง พาเดี๋ยวไปสั่งกัน เค เอฟ ซี สั่งกับเป็นน้องโตเกียวนะพี่น้องเอ้ยน้องมิวจะกินอีกแล้วกินเฟรนช์ฟราย อ่ะทิมทิมทิมเอาใหม่ กินเฟรนช์ฟรายจะหมดแล้วอันนึง อืม ตัวนี้เพิ่นมีโปรเนาะพี่น้องตัวไหนของเฮานี่บอกตัวนี้
เอาตัวนี้ของยาวอันนี้ของเรา
มีโปรพี่น้องเลยเขาก็เลยพากันมากิน เค เอฟ ซี เนาะดุนแล้วบ่ได้กินเสียดายมื้อนี้ค่ะเออมีเพิ่นติดธุระเนาะเพิ่นบ่ได้ออกมาพี่น้อง
มาดุหลาย
มาเดิน จุบน้องมิวอ้าวหมวกด้วยค่ะ
ม่วงอยู่พี่
โอ้คิดว่าหมวกหายแล้ว ป้าตัวพี่น้องเลี้ยงเด็กน้อยค่ะนะ ดีแต่ว่าเลี้ยงหลานเนาะลิ้นเมื่อยและกาไปส่งแม่มันพี่น้องเอ้ยเมื่อยอีหลีแบบ
น้องกินกระดาษแล้ว
เหงื่อแตกเลย <laughs> อ้าวเป็นไฟไปใส่เลย
ยังไม่ได้ให้
อืมอืมอืม
ระวังแก้วน้ำระวังแก้วน้ำไวขนาดนี้ค่ะ
สูตรเต็มปอดเลย สูตรเต็มปอดเลยอืม อืมไม่กินแล้ว เค เอฟ ซี นี่อืม อ่ามาวันนี้พี่น้องให้เอ้ยนางเพิ่นกินก่อนเดี๋ยวสิอุ้มน้องมิวให้
ทำแบบนั้น
จ๊ะเอ๋ จี
ป้านานแค่ใดละบ่ได้กินอันทาดไข่
จี เพิ่นมี refill น้ำเป๊ปซี่เนาะพี่น้องถ้ามากับน้องเพชรหาคุ้มเด้อนาง น้องเพชรนะมากินน้ำเป๊ปซี่นี่ สี่สิบเก้าบาทหนึ่งแถมหนึ่งแบบ refill ไม่อั้นนะนะ
สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง อันเซ็ตหนึ่งชุดแถมหนึ่งชุดเลยกัน
น้องโตเกียว
แถมอันเดียวคือว่า
แม่นอันเซ็ตหนึ่งชิ้นแถมหนึ่งชิ้นนะพี่น้องน้องโตเกียวไปสั่งเนาะวะ อันบอกว่าเซตหนึ่งหากินนี่วะเซตหนึ่งกลับบ้านวะ
อืม
ที่แท้ฟรีชิ้นเดียวเออนางเขาจะตกใจเอ้า ก็เลยสั่งเอาทาร์ตไข่กลับบ้านอ่ะนั่น สี่ชิ้นพี่น้องสั่งก็สั่งบ่เป็น คิดว่าหนึ่งชุดฟรีหนึ่งชุดสะดอกเนาะ
อืม
บ่แม่น หุ่นหุ่นน้าโน่งเบิ่งนี่พี่น้องเบิ่งเพลงคัก เนาะ อืม
ผมชอบครับผมชอบครับ
พี่น้องเบิ่งน้องมิวมากมักตุ๊กตาค่ะอีตนน้องมิวก็เลยซื้อให้เพิ่นซะพี่น้อง อืม
อันที่ เอฟ ซี ส่งมาบอกให้เอามาให้ก็บอกมา
ยามมันมีขน
อืม
อันนี้ตัวนี้แหละบ่มีขนพี่น้องตัวนี้ค่ะ นี่เอาไปซักแล้วก็ให้เพิ่นลิ้นน้องมิวครับน้องมิวครับ แฮ่ แฮ่ มัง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  มัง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 โอ้ยมักขนาด มัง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  มัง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  มัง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  มังมังมัง อ่าเอาจับเอาเลย
อันอัน โตที่อยู่บ้านนะเวลาเพิ่นออกไปทางนอกมาเพิ่นไปนานๆมาบัดนี้เพิ่นเพิ่นเมื่อเพิ่นก็แล่นไปหาตุ๊กตาแล้วเพิ่นก็กอดเลย
อืมเพิ่นมักตุ๊กตาอยู่เฮือนนะพี่น้อง
เพิ่นกินฮอดเออ
กินฮอตตุ๊กตา เจ๊ะ คนอะไรชอบตุ๊กตาเง่ายง่ายง่าย คนอะไรชอบตุ๊กตาอันนี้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  เหลือไอ้น้องมิว
นาเกียวกลับเลยเด้อ
น้องมิวนะแบบ
เอาน้ำมีกลับด้วยเด้อ
หันแบบแห้งอะไรพี่น้องเบิ่งคันยายหวาอู้บ่ไหวเบิ่งนี่ บ่ได้อยู่ซื่อๆได้พี่น้องเบิ่ง อันนี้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 อ่ะอันนี้อันนี้อ่ะอุ้มเหรอโอ้อุ้มมาแห้ง แห้งอะไรพี่น้องกู
อืมอืม
อ่า
อืมบ่ได้ธรรมดา
อ่านั่งลงนั่งลง น้องโตเกียวไปอันฝากของไปรษณีย์เนาะพี่น้อง สองร้อย สามชิ้นค่ะนะสามกล่อง สองร้อยสิบสี่บาทป้าเออนอนเออนางนอนละ สองร้อยสิบสี่บาท ฮอตฮอตบ่พอซ้ำเนาะค่ะส่งเอานำ เอฟ ซี นะ สามคนเนาะพี่น้องคนละหกสิบบาทกับสามหกสิบแปดร้อยแปดสิบค่าของนะสองร้อยสิบสี่บาทวันนี้ค่ะจำด่านมาอีก ไปกลับนะแปดสิบบาทเนาะอยู่ลาวกะ
กำไรบ่เหลือ
ไปกลับกะสี่สิบ สามสี่สิบสองร้อยสาบาทไปกลับ กำไรไม่เหลือ นี่ แล้วก็อันเอื้อยที่เพิ่นนั่น เพิ่นเอิ้นหยังก็เอิ้นนางพนักงานไปรษณีย์หั้นนะเพิ่นว่าว่า หนูมาเรียนที่นี่เหรอมาเขียนภาษาไทยงามเพิ่นว่าพี่น้องนี่น้องโตเกียวเขียนภาษาไทยเองเพิ่นว่าสวยนะเพิ่นว่าลายมือสวยนะมาเรียนที่นี่เหรอเพิ่นว่าเนาะน้องโตเกียวว่าบ่แม่นจ้าบ่ได้มาเรียนแบบน้องโตเกียวนะหัดเขียนภาษาไทยเนาะพี่น้องนี่สิให้ขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะเพิ่นว่างาม
อืม
เดี๋ยวสิให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งโอ้บ่สนกับผู้ใดเลยพี่น้องเบิ่ง
อืม
เล่นตุ๊กตาโห มักแฮงสีเขียวสีเขียวเหนียวซับให้นักเกียวถูกหวยด้วยน้องมิวเด้อให้ เอฟ ซี ถูกหวยด้วยน้องมิวเด้อ
โอ้ย หล่นอีกแล้ว
เฮ้ยเมื่อจังซัก
ห้ามเอาเข้าปากเด้อ
เมื่อจังซักเอาเอาไว้ก่อนนะ อ่าอ้าว
โอ้ ยนั่นนี่นะไปอยู่ซื่อๆบ่ไหว
พี่น้องเบิ่ง อีหลีแบบ ยอมใจเออนางเลยที่เพิ่นเลี้ยงน้องมิวอยู่นำกันเบิดมือเลยพี่น้องแบบ
โอ้ย
เมื่อยพี่น้องขนาดน้องโตเกียวมาเอาเอาน้องมิวสอยนี่ก็ยังแบบว่าเหงื่อแตกเลยถูก เบิ่งเบิ่ง อืม
มิวสิกเอ้ยลูก
ถูก ปั้นกันอยู่นี่แหละนี่นี่นี่ นี่ นี่จะสิเฮ็ดจังได
เมื่อเช้านี่ตื่นตั้งแต่ตีสี่เมื่อเช้านี่ป้า
ว้า แม่แฮงบ่ได้นอนแท้ เอานางพอก่อน บ่อยู่นิ่งๆเลยถูกถูกถูกอืม อยู่ซื่อๆบ่ได้ อืมอืม
อ๋อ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 
อืมอืม
อยากได้รถมาเนี่ย
อืม เอาพอแล้ว เอาลุกขึ้นมา อ่ะอ่ะ น้องมิวได้กระเป๋าใหม่ได้ตุ๊กตาใหม่ดีใจขนาดเลยพี่น้องเบิ่งนี้
น้องมิวตบซับนะเกียวครับวันนี้
โดนน้องมิวตกแล้วพี่น้องเลยหน้าฟัดมากน้องมิวนะ
<laughs>
อืม อืม อืมอืม
กำลังดื้อ
คัน คันเพิ่นได้มาเที่ยวมาข้างนอกนะเพิ่นบ่ให้พี่น้องเพิ่นมักเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเชโน Family โดยการกดข้ามโฆษณาเด้อสบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย